แล้วมีเวลา 8 นาฬิกาตรงนะครับ เริ่มทำการแข่งขันนะครับ แมตช์13,000 หัวนะครับในมือนี้นะครับ เริ่มขอให้ทุกพี่น้อง ทุกท่านทุกทีมงาน มันหมานครับมันหมานนะครับโชคดีครับ เริ่มสั่งปลาได้แต่หน้าที่นี้เป็นต้นไปนะครับ พอท่านมีสติ๊กเกอร์ก็ สำหรับฟังทั้งคุณกับอนุโลมนะครับมาเอาปลามาสั่งแล้วก็มาเอาสติ๊กเกอร์ที่กองอำนวยการนะครับ ปลากับจักรวไม่เสียงแหลมผล เอาละครับสำหรับผู้มักวัดไกลครับได้เวลาแล้วครับเอาละครับ นะครับ กรรมการ ฟังทางไหนเนาะครับเก็บ หมายเลขขั้น214ครับดาวพิจิตรปลาสวายตัวนี้รอดน้ำหนักครับ 0.90 นะครับ ปลาอีกตัวหนึ่งครับของทีมงานบาวฟิชชิ่งคือกันครับหมายเลขขั้น218นะครับ218หมายเลขขั้นถูกต้องครับเป็นปลาสวายนะครับ สวายตัวนี้รอน้ำหนักครับ น้ำหนักที่ออก 0.90 นะครับ ขณะนี้เวลา 8:40 นาทีนะครับเหลืออีก 20 นาทีแล้วครับเขาจะเริ่ม เปิดทำการแข่งขันปลาอึ่งรอบเช้านะครับ อีก 20 นาทีครับ
ช่างปลาครับ ช่างปลาครับ นี่เจ๊ล่ะ
สบายตัวแรกกันนะครับ ประมาณโลกว่าไปครับ ดูปลา
ทีมงานหลิวอัคคะนะครับมาในขั้น145นะครับ เป็นปลาสวายตัวนี้รอดน้ำหนักครับ น้ำหนักที่ออก 0.65 นะครับ มาอีกตัวหนึ่งครับทีมงานโปเต้นะครับโปเต้คือของมือหนึ่งของไป เอาวัดมาแล้วมาแล้ว <laughs> เอาวัดมากัน